ออกมาประกาศผ่านสื่อแล้วนะจ๊ะ ว่างานนี้ถ้าขืนใครยังเม้นแรงเม้นรั่ว มีหวังโดนดีแน่ๆจ้ะ แถมบอกอีกด้วยว่าหลักฐานมัดตัวมีแน่น แคปไว้หมดทุกเม้นแล้ว ปรึกษาทนายความเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ พระเอกหนุ่มอั้มอธิชาติก็จนควันออกหูเลยนะจ๊ะ หลังจากมีข่าวลือว่าแอบซุ่มเงียบ สานสัมพันธ์กับรักครั้งใหม่ หลังจากเลิกกับนัทมีเรียภรรยาเก่าได้ไม่นาน ก็แม้จะได้หนุ่มอั้มของขึ้นได้ยังไงล่ะจ๊ะ ในเมื่อข่าวลือที่ถูกปล่อยออกมาทำให้เขาเสียภาพลักษณ์และเสียชื่อเสียง รวมไปถึงหญิงสาวที่เป็นข่าวเป็นคราวกับเขาก็พลอยเสื่อมเสียไปด้วยนะจ๊ะ หนุ่มอั้มแก้ข่าวแล้วนะจ๊ะว่าหญิงสาวที่เห็นในภาพนั้น เป็นนักธุรกิจสาวเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่จังหวัดอุดรธานีจ้ะ เธอมีสามีและมีลูก คือพูดง่ายๆก็มีครอบครัวแล้วนะจ๊ะ และเธอก็เป็นเพื่อนของอั้มมานานแล้ว ชื่อว่าทรายอินทิปาจ้ะ อั้มบอกว่าเขาแค่ไปช่วยเพื่อนเขาก็คือคุณทรายนี่นะคะ ลงหาเสียงเพื่อที่จะเป็นอบจ.ที่จังหวัดอุดรธานีเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นจ้ะ และเวลาที่อั้มอธิชาติลงไปร่วมงานบุญที่จังหวัดอุดรธานีนะจ๊ะ ครอบครัวของคุณทรายก็มาคอย take care คอยดูแลเอาใจใส่เขาด้วยจ้ะ อั้มอธิชาติเขาก็ออกมาชี้แจงความเป็นจริงของเขาแล้วนะคะว่ามันเป็นยังไง แต่อั้มเขาก็ฝากว่าถึงทุกคนที่ท่องโลกโซเชียลนะจ๊ะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่จะเม้นหรือจะโพสต์ ว่าอาจจะไปทำความเสียหายให้ใครเขาได้หรือเปล่า ก็ให้ระวังกันนิดนึง เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเป็นราวถึงทางกฎหมายต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง และอาจจะต้องเป็นเรื่องของการเสียเงินเสียทองก็ได้ ก่อนจะโพสต์อะไรให้หาความจริงซะก่อนจ้ะ